อะ ใครเชียร์ทีมไหนบ้าง จริงๆอะพี่เชียร์ทั้งสองทีมทั้ง brazil ทั้งอเมริกาเลยนะ เออแต่ว่าใจอาจจะเชียร์ brazil ไปนิดนึงไปมากนิดนึงแต่ก็ คิดว่ามันเป็นเกมสูสีอะเพราะว่าพี่ก็เชียร์แบบเออให้มันแต่ว่าก็3-0ก็ขาดเลยอะโอ้เสียดายเนาะ แต่ก็ยินดีด้วยนะกับทีมอเมริกา อืม โอ้ วันนี้ฉันแบบ ต้องบอกว่าอเมริกาทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะเออวันนี้ต้องยอมอเมริกาเลยจริงๆทุกคนเชียร์ brazil ใช่ไหมดูดิเออพี่ก็แอบเชียร์เพื่อนพี่เหมือนกันนะ brazil อ่ะพี่ก็อยากให้เขาเออชนะวันนี้แต่ว่า วันนี้ต้องยอมอเมริกา อเมริกามาดีมาก เออ ใช่ เชียร์ทีมไหนก็แพ้หมด <laughs> เอ็นดูอ่ะเชียร์ทีมไหนก็แพ้อ่ะ เออ บาดูกดดันมากเนาะก็แบบ พี่ว่ามันเป็นเกมด้วยแล้วทุกคนก็ ตั้งใจแหละก็อยากจะเป็นแชมป์เนอะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่มันจะเป็นแชมป์แล้วมันมีโอกาสด้วยแหละ แต่อเมริกาต้องยอมรับจริงๆว่าวันนี้เขามาดีมาก อืม เออ ชอบกาบี้เออกาบี้น่ารักนะ เออพี่ก็ชอบกาบี้ น่ารักมาก brazil ชนะมาทุกนัดมาแพ้นัดชิงโอ้จริงอย่างอเมริกานี่ทีมไร้พ่ายเลยหรือเปล่าเนี่ย เออเชียร์จีนจีนก็แพ้เชียร์ brazil ก็แพ้อ่าไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่หน้องวีนอเมริกาหนักมาก กาบี้หล่อเนอะไม่หล่อหรอกเท่กาบี้เขาเป็นคนเท่ๆอยู่แล้วเออ กาบี้น่ารัก ใช่ใช่ เซอร์เบียเล่นเป็นไงพี่ตื่นมาเซตสามแต้ม20แล้วอะ เออ ได้ดูอยู่ห้าแต้มสุดท้ายยังไม่รู้เลยว่าเกมเป็นยังไง จีบพี่นัตตี้หน่อยเออเออ ใครใคร กาบี้นาตาลีสุดใจโอ้มีแต่คนเชียร์มีแต่คนเชียร์ brazil อ่ะพี่ก็เชียร์พี่ก็แอบเชียร์จริงๆอ่ะ พี่อยากให้เกมมันออกมาสนุกสนุกสนานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นคู่ชิงที่มัน คือที่พูดถึงกันนะแบบฟอร์มมาพอกันอ่ะเออออกใครก็ได้อะไรเงี้ย เออแต่ก็แอบเสียดายวันนี้ไม่น่า3-0เลยอ่ะ เออ จริง เออ ซินเจ้า ใครซินเจ้า เออจริงๆก็มันก็อย่างว่าแล้วแข่งเกมกีฬามันก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่ต้องชนะอีกทีมหนึ่งก็ต้องแพ้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เออ แต่ความเป็นจริงเขาก็เล่นกันเต็มที่แหละดีแล้ว สนุกสนุก เมื่อวานยังดูดีฝรั่งเศสผู้ชายน่ะโกงความตายจะชัดเลยอะชนะเฉยเลยอะ5 เซตอะ เออ คนดูเยอะมากโอ้คนดูเป็นหมื่นเลยอะ อยากได้หมวกมีอีกไหม หมวกปิด pre-order ไปแล้วค่ะเดี๋ยวต้องรอส่งล็อตนี้ให้เสร็จครบทุกคนก่อนเพราะว่าตอนนี้เราทยอยส่งเป็นล็อตตามเรียงลำดับเนาะแล้วก็บางพื้นที่ก็ยังส่งไม่ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดง เขาไม่รับของเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาในการรอนิดนึง เราส่งให้ตามลำดับเลย <laughs> เออ3-0ทั้งเหรียญทองและเหรียญทองแดงเลย พี่เน่สวัสดีค่ะ คิดถึงใช่ไหมล่ะว่างใช่ไหมล่ะ เออ ทำเสื้ออีกไหมเสื้อคงไม่ได้ทำค่ะ แต่ว่ายังเหลือเสื้อที่ยังอยากประมูลอีก2ตัวคือ2สีคือสีเหลืองกับสีน้ำเงิน แต่ว่าขอดูวันก่อนว่าเราจะมาประมูลวันไหนดี มีใครอยากได้ไหมคะ จะได้ร่วมกันทำบุญ เมื่อที่แล้วอ่ะมีคนแบบประมูลแล้วประมูลเยอะมากแล้วเราแบบรู้สึกว่าโหคนจิตใจดีมาก แล้วก็ คนที่ได้ที่2ที่3เนี่ยก็แบบโหสูสีกันมากตอนนี้ก็เหลือแค่สีเหลืองกับสีน้ำเงินที่มีลายเซ็น ของ6เซียนไว้ สีเหลืองก็สวยนะ สวยจัง ขอบคุณค่ะพี่เนต พี่รัศมีแข <laughs> ฮาไหมเออว่าแล้วก็คิดถึงเนอะ แล้วเรียกทุกคนไปอุดหนุนได้นี่ได้ยังอ่ะบ๊วยสามรสน้ำมะขามสามรสก็แล้วมะม่วงอะค่ะ เอออร่อยอย่าลืมไปอุดหนุนพี่แก่นะคะทุกคน เออ มานานยังมาได้น่าจะประมาณสัก10 นาที15 นาทีแล้วหรือเปล่า เออ อยากได้ลายเซ็นนานไง อยากได้ลายเซ็นอย่าลืมไปอุดหนุนหมวกกับกระบอกน้ำนะคะ หมวกกระบอกน้ำเนี่ยคือจะมีลายเซ็นพี่อยู่ในนั้น นี่นะพี่พินไว้เนี่ยข้างบนนะถ้าใครสนใจเนี่ยโรลออนสบู่มะม่วงหนึบอะที่พี่โชว์เมื่อกี้เนี่ยให้ add ไลน์ไปนะคะ 8 884เนี่ย FV เนี่ย เออ เป็นไลน์ add ของพี่นา อย่าไลน์สั่งสินค้าได้แต่อย่าไลน์ไปจีบเขานะ ไม่ได้นะ เออ ส่วนใครสนใจเม็ดฟู่ที่แถมกระบอกน้ำก็แบบกระบอกน้ำมันมีลายใหม่2อันนะ ที่พี่โพสต์ใน IG อ่ะ add ไลน์ไปนี่ใหญ่ไหมนุศราจุดต้องมีจุด13ด้วย add ไป add ไป ไปพูดคุยในนั้นก็ได้ หรือว่าไปสอบถามอะไรก็ได้ในนั้นนะ แต่ว่า ไลน์มาจีบไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ ตอบไม่ได้นะ อันเนี้ย ขายดีเด่น <laughs> ขายให้คนอื่นใช่ไหม ขายของให้คนอื่นดีเด่นใช่ไหม <laughs> เออ ทีมบราซิลมีโอกาสมาแข่งที่ไทยไหม อยากไปเชียร์กาบี้ โอ้โห นั่นน่ะสิ ยากแล้ว เพราะว่าแต่ละประเทศที่จะจัดการแข่งขันได้นี่มันต้องแบบ โห มันต้องแข่งจัดแข่งแบบ bubble ซึ่งมันยากอะระบบหลายๆอย่างแล้วมันยากมาก ขนาด VNL ปกติเขาจะกระจายไปสัปดาห์ละสนามใช่ไหม แต่ขนาดเนี้ยปีนี้เขายังจัดไปรวมกันที่เดียวเลยที่อิตาลี5 สัปดาห์เลย เออ ยากอยู่นะ เออ ไม่รู้บราซิลจะได้มาไทยหรือเปล่า แต่ที่รู้ว่าเพื่อนพี่ทีมบราซิลเขามาเที่ยวไทยแน่นอน ถ้าประเทศเราเปิด สาวๆอาจจะได้กรี๊ดกันนะคะ ถ้าเพื่อนมาเที่ยว อะไรอ่ะทำไมพี่จะต้องบอกล่ะ ถ้ามีคนมาเที่ยวอ่ะ เออ พี่ไม่บอกแล้วพี่เป็นความลับเพราะว่าเขามาเขาก็อยากมีความส่วนตัวไง อยากเห็นแล้ว ก็ไม่รู้นะสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นประเทศเราก็โหน่ากลัวนะ ประเทศเรานี่อันตรายนะ คือใครจะไปใครจะมาไหนนี่คืออันตรายมาก เออ ช่วงนี้ก็คงแบบยากอ่ะ เออ รีวิวกาบี้หน่อยฮะ ไม่อ่ะ ฉันจะไม่รีวิวใคร ฉันจะไม่เผาใครหรอก นั่นสิ นั่นสิ เออ กาบี้น่ารักใช่ไหม เนตตี้ก็น่ารักใช่ไหม พามาภูเก็ตเลยนะเจ๊โอ้ยอยากไปค่ะ อยากไปภูเก็ตจ้าอยากไปทุกจังหวัดเลยจ้าแต่ตอนนี้อยู่บ้านก่อนดีกว่าค่ะ เออ <laughs> นัตตี้น่ารักนัตตี้นะโอ้โหวันนี้บราซิลมาเต็มครับ ใช่ไหมวันนี้บราซิลตั้งแต่เช้าแล้วพี่ตั้งแต่เช้าแล้วคู่ชิง เชียร์ เออ คือเมื่อคืนก่อนพี่ก็ ยังส่งข้อความคุยกับนัตตี้อยู่เลย เออ นางบอกว่าหนูจะพยายามวันนี้สามโบไปเลยจ้ะ บอก เออ <laughs> เนี่ย มีคนบอก ได้เดี๋ยววันไหนพี่มารีวิวไว้ไล่ให้แล้วกันว่าพี่ใช้ครีมอะไร อืม ใช่พี่ใช้เซรั่มอยู่ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแหละ อืม เนี่ย พอพี่เนี่ยมีแต่คนถามเนี่ยว่าใช้ครีมอะไรเออใช้ยาสระผมอะไรใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย พอพี่บอกก็บอกว่าพี่ขายของเก่งอะก็มีแต่คนถามอะ เออ อยากให้ไลค์กับพี่น้องอุ้ยแต่ว่าคนดูเยอะมากเลย11,000หมื่นกว่าเลยเหรอวันเนี้ยวันนี้วันอะไรอ่ะอ๋อวันนี้วันอาทิตย์ ใช่ใช่วันนี้วันอาทิตย์ เออ ทำ YouTube เลยไม่ทำค่ะยังไม่ว่างทำเลย YouTube อ่ะ เออ เออคนดูเยอะมากเลยวันนี้ เออ จริง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี อืม เออ ไหน พี่ชอบขายขำสุดอ่าอ่า อ๋อพรุ่งนี้มีเรียนเออถูกแล้วแหละที่มาไลฟ์วันนี้วันนี้ว่าอะไรนะวันอาทิตย์ใช่ไหมเออถูกแล้วที่พี่มาไลฟ์ในวันเนี้ย เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้คนก็เรียนบ้างทำงานบ้างเพราะตอนพี่ไลฟ์วันธรรมดาคนชอบหนีเรียนมาดูพี่ไลฟ์ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องครู เออเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องครูเลย ใครอะชอบหนีเรียนอะ เออ เออ โอ้คนเยอะจังจริงๆวันนี้คนดูเยอะมากอ่ะ คนดูเยอะมากแล้วก็นั่นแหละอาจจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยแหละเขาก็เลยแบบ อาจจะดูคนมาเยอะอย่าฟ้องนะ เออ ไม่มีเหรอเจ โอ้น้ำหวานสวัสดีน้ำหวาน เออ สองสามโอ้โห ครูก็มาดูอ่ะ <laughs> ใช่เหรอครูก็มาดูเลยเหรอ ไม่ได้นะครูจะมาดูไม่ได้ละ อะไรอ่ะ อืม โอ้โห ทำงานยังแอบดูเลยไม่ได้นะคะทำงานแล้วแอบดูไม่ได้นะคะทุกคน นาตี้ใช่ค่ะนาตี้เลิกเล่นทีมชาติแล้ว อืม ก็คงมีเล่นลีกอะไรเงี้ยแต่ก็คงไม่ได้แบบเล่นทีมชาติอะไรเงี้ย เออเล่นลีกปีนี้นางก็เล่นลีกให้ที่อิตาลี ก็วางพี่ก็วางแผนคร่าวๆว่าถ้าเราสามารถบินได้ไม่ต้องกักตัวเพราะเราฉีดวัคซีนไปแล้ว2 เข็มอะไรได้ถ้าบินได้ก็ไม่แน่พี่อาจจะไป เยี่ยมเยียนที่อิตาลี เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราว่างไม่ว่าง จริงเหรอ ทำงานไปด้วยตรวจงานนักเรียนไปด้วยโอ้คุณครูน่ารักมากเลยค่ะคุณครู ถ้าเห็นเด็กนักเรียนของตัวเองมาดูไลฟ์สดก็อย่าไปว่าเด็กนักเรียนเลยนะคะคุณครูนานๆทีจะมาฟังไลฟ์นะคะ เออ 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 อ่ะพี่จะตอบคำถามไหนก่อนดีอ่ะ โอ้ อยากเห็นไลฟ์กับพี่นัตตี้โอ้ตอนนี้เขาไม่น่าจะว่างเขาน่าจะฉลองกันอยู่อ่ะ เออ เขาน่าจะฉลองกันอยู่ โอ้ยจริงเหรอรีดผ้าอยู่เหรอแล้วเสื้อไหมเลยเหรอไม่ได้นะ เออ ทำเด็กนักเรียนในไลฟ์ <laughs> เออคุณครู ไหน เออโอ้แต่ว่าคนนี้คนดูเยอะมากเลย ไลฟ์กับพี่ปูหน่อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้ ใครดูไลฟ์เราบ้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะ ไม่มีไหนอะไม่มีอะไม่มี เออ ไหนไหน วันนี้ วันนี้ก็ จะบอกว่า คนที่ add ไลน์พี่ก็ไปถามเรื่องเม็ดฟู่อะค่ะ ต้องบอกว่าคนถามเยอะมากวันนี้นะ เออ ตั้งแต่พี่ลงรูปไปคนถามเยอะมาก แล้วก็คนไปสั่งกระบอกน้ำเยอะมาก จริงๆ ไหนไหนอยากฟังบ้าง ระหว่าง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอะอันที่หนึ่งกับอันที่สองอะกระบอกใครชอบกระบอกน้ำลายไหน อ่ะใครเห็นแล้วเห็นกระบอกน้ำหรือยังที่พี่ลงอะ ชอบอันไหน อันเบอร์อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง F เสื้อ เสื้อเก๋อะเสื้อเก๋ๆอะฮ่าฮ่าฮ่า อันที่สองเหรอ ไหนดูขอดูว่าใครชอบอันที่หนึ่งหรืออันที่สองมากกว่ากัน อันที่สองอันที่สองที่มีลายเซ็นเฉยๆใช่ไหม อันที่สองใช่ไหม